ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้ก็ยังอยู่กับรถบัสสายทางนะครับ หล่มสักเมืองเลยนะครับ วันนี้ก็มาดูอีกคันหนึ่งนะครับอยู่ที่ จังหวัดเลยครับอำเภอวังสะพุงนะครับ เนี่ย เมื่อคืนนี้ก็มาค้างที่นี่ครับค้างที่วังสะพุงครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับทีนี้นะฮะ ถึงแล้วมั้งเนี่ย ว่าคันนี้ก็ อยู่จอดวังที่วังสะพุง เป็นเจ้าของเดียวกัน กับ คันเมื่อวานนี้ครับแต่ไปดูกันครับวันนี้ คันนี้ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนนะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เมื่อวานนี้ก็จบนะครับเมื่อวานนี้คันนั้นนะจบ สวัสดีครับอะ
อยู่บ้านอย่างกาฬสินธุ์นะ
น้องแปนครับ
บ้านหนองแปง
ครับผมน้องแปน
หนองแปน ไปคนละทางกันกับบ้านใน
บ้านไหน
ดอนจันเนาะ
ดอนจานใกล้กันแหละครับ อำเภอใกล้ๆกันแหละมาเลยครับเจ๊
อ่ะแล้วนอนที่ไหนอ่ะ
นอนพักอยู่โรงแรมในเมืองนะครับ
ไปได้บ้านใน กุดของ
ฮะ
บ้านกุดของ
กุดข้อง บ้านกุดข้องก็อยู่อำเภอคลองชัยก็ติดกันแหละครับ
เอามันว่าแม่นดอนจานบ่
กุดข้องบ้านกุดข้องบ่ คลองชัยมั้ง
มัน เขียนไว้นั่นมันดอนจานด้วยล่ะ
อำเภอดอนจาน น่าคนละบ้านมั้งครับ
กุดของห้อยฮอดในไฟแดงดอนจานก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้าไปนะ
อ๋อ เบอร์3ตัวนี้เป็นช่วงล่าง Isuzu นะครับ Isuzu NKR หรือ NPR เนี่ยตัวนี้ จำไม่ได้นะครับหูสระบุรีครับคันนี้ ตัวนี้ก็จอดนานแล้ว ดูครับ ภาพ คือคันนี้แกว่าฟิตเครื่องมาใหม่นะครับ ฟิตเครื่องมาใหม่แล้วก็ แต่ยังไม่ได้ทำปั๊มนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเครื่องอีกทีหนึ่ง เป็นรถแอร์เก่านี่นะ เป็นรถแอร์เก่าแต่แปลงเป็นพัดลม
จอดตั้ง2 ปีบ่ได้ขยับเลย
2 ปี ขนาดจอดในร่มนะเนี่ยเนาะ ขนาด
มีร่มไว้ให้อย่างดี
ถ้าไปจอดข้างหน้าโอ้ยิ่งหนักไปใหญ่เลยแหละ NKR หรือ NPR เนาะตัวนี้ อันนี้เป็นของ120เลยเนี่ย คอนโซล
แม่ไม่เห็นนาฟักไม่มันกินเนี่ย
สภาพรถจอด <laughs> ขนาดจอด2 ปีแล้วปะ รถบัสนี่ไม่เหมือนรถพวก
จอดไว้เท่าอายุหนูเลยจอดก่อนหนูเกิดอีก
<laughs>
หนู2 ปีครึ่งแล้ว เกือบจะ3 ปีแล้วนะคะ
โอ้ ไม่ได้วิ่งเลยใช่ไหม
ยายก็เข้าหลังบ้านไม่ได้เลย
โอ้ถ้าเอาออกได้โล่งเลยนะเนี่ย
ยายจะถมดินพอดีเนาะยาย
ถมตรงนี้เหรอ
ค่ะหลังบ้านยาย
ถมน้ำท่วม
รถเข้าไม่ได้เลย ฮะ
น้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วม
ท่วมอยู่บ่อยู่นี่มันก็สูงอยู่
โอ้ยลุดออกถนนพุทธะ
บ่
มันตั้งก็ถนนเด็กตั้งถนนเขาก็ปันเป็นที่
ฝนมันตกดีเนาะ
โอ้มันไหลมานี่มันบ่ได้ไหลลงข้างล่างบ่
โอ้น้ำมาทุ่งนานะ
บ่
น้ำมาทุ่งนามันก็เลยท่วมเบิดอันเนี้ย
หนุนนี่วะ
จ้าหนุนขึ้นมาเบิดเนี้ย
โอ้
ล่วงออกพุทธะ
วังสะพุงน้ำท่วม โอ้ต้องยกสูงเนาะ
อายุทันที
<laughs>
ทีแรกก็ว่าสูงคอนโดแล้ววันนี้ก็ว่าถมที่เขาซื้อ
เพราะว่าถนนมันสูงกว่าเฮาเดี๋ยวนี้มันทำให้
เขาซื้อ
จับน้
เขาซื้อเขาเรียนนี่
ก็สูงขึ้นสูงขึ้น
เขาตะกี้ว่าถมสูงกว่าโมว่า
โอ้โหรังหนูชัดๆเลย
แต่ว่าบ้านหน้าพอแห้งถมตั้งหลาย
คอนโซล120โอ้ หนูว่าแม่นน้อยๆได้เนาะ
เอามาแล้วก็มาถิ่มไว้ถิ่มไว้ เอาคนอยู่ได้มันก็ต้องหกคนนั้น
ป๋าอยู่ไหนเนี่ยอยู่เมืองเลยนี่เหรอ
อยู่ลมสัก
อ๋อไปอยู่ลมสักบ่ ป้าด นะ ให้ก็ฮอตเล้าไปได้นี่
นะ
หนูหลายก็ฮอตอยู่ในเล้าเข้ายุงข้าวอ่ะ <laughs> เรื่องอะไร เดี๋ยวขอดูแป๊บ
เลย มันทำเครื่องใหม่เลย
ทำเครื่องใหม่ ตัวนี้เป็นแอร์ไฟฟ้า แต่ เอาออกแล้ว ทำเครื่องใหม่
ทำเครื่องใหม่ยังไม่ได้วิ่งเลย
เหรอ ทำไมมันเยิ้มจังเลยล่ะปะโอ้ยังปิดอันนี้อยู่เนาะ
เขาไปซื้อเบนซ์ไงเขาอยากให้ผู้โดยสารขี่เบนซ์ไง ฮะ
เอ๊ะตัวนี้ทำไมไม่มี ตูดปั๊มลมเนี่ย
ฮะ
ทำไมมันไม่มีตูดปั๊มลม ใช้ลมตรงไหนดูด
ไอ้เบนซ์มันก็จะขาย300,000 ของเขาไง
ลม ปั๊มวะ ไม่ใช่ลมปั๊มหรือ
เบรกทิฟฟี่นะ ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่
คันนี้คันของน้ามันไม่
ถ้า เวลาเบรกมันใช้ตรงไหนเบรก
มันไม่ใช่ปั๊มลมทางฝั่งนู้นหรือ
ไม่มีนะ
ใต้คอมแอร์
อ๋อไดชาร์จมี2ตัวเหรอ เนี่ยไดชาร์จตัวหนึ่ง เป็นลมดูด เกียร์ก็เป็นของมัน ใช้เล่มเอาเล่มมาดูหน่อย
สูงจังเลยนะ
ตั้งเล่มอยู่ไหน
อ้าวเล่นอยู่บนรถ มันตรงอยู่ตรงอยู่หรอกแต่ให้ดูเล่มกัน
ทำไมไม่
น่าไปป้อนอะไรกระเป๋าจังนะ อันนั้นอยู่วะ
มีคนมาซื้อเลยล่ะ
เล่มตรงอยู่
เปิดได้ไหมเนี่ย ตะปู เกียร์120 4hf แดงแป๊ดเดี๋ยวดูเกียร์ก่อน เป็นลมดูดนะไม่ใช่ทิฟฟี่นะตัวนี้
เข้านี่นะเข้าปกตูก็เข้าบนนี้นะเป็นที่เก็บน้ำนะ มันตั้งอยู่นั่นนี่ฮะ เพราะว่า
ตัวนี้
ผู้เฒ่าอันนั้น
เสี่ยงนะครับ
ถนน
ซื้อ
ต่ำกว่าถนนก็เป็นที่รับน้ำเข้ามาได้อีก
ล็อกนี้เพราะว่าเครื่องไม่ได้ลองเลย ตัวนี้แกว่าปั๊มมันพังนะครับ
โอ้มาจากข้างหลัง
ฟิตเครื่องมาใหม่ ท่อยังไม่ได้เอาเข้าเลย
ไม่ถ้าเขาทำท่อเสร็จ
เดี๋ยวไปดูข้างหลังมันมีเครื่องแอร์ไหม
แต่ว่าที่ว่า ถ้าที่สูงกว่าถนนนะ
ปีนี้ก็แรง ปีนั้นมันตกตั้งแต่ เข้า เมษาพฤษภา
เอาดึงออกแล้วเด้อ
ครับ
ตกมาแต่เมษา
เอาอยู่กระเป๋าไม่ค่อย
เป็น5น็อตนะช่วงล่างเป็นของ
อันนั้น ไม่ยังบ่มีเวลาเพื่อเธอ
ร
เมื่อวานนี้ก็นอนจนเมื่อย
ถบรรทุกเลย นะ มาประกอบ5น็อต ตัวนี้ไม่มี ไม่น่าจะมีเครื่องแอร์2ตัวนะตัวนี้ ไม่มีนะครับ เป็นแอร์ไฟฟ้า แต่เขาตัดระบบแอร์ออก มียางอะไรให้ มา เดี๋ยวคุยครับ คุยราคา
เอานะ
อันนี้6เมตรนะ
ไป
6เมตรแต่ยาว NKR 4HF 120มันจะเป็นหัวการ์ตูน หัวเล็กๆ อันนี้ไม่มีปัญหาแล้ว89ไว้เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัย power ไหมเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยว น่าจะเป็น power ครับ เนี่ยสาย power ไปอยู่ มองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวมาคุย รายละเอียดราคาหจก.เคหะจรัสอุตสาหกรรม
ใช่ power บ่
power มั้งไม่รู้เหมือนกัน มองไม่เห็น
ระวังจะเลิกลงเด้อ
คันนี้น่าจะจบ เห็นไหมวะ
ใช่
power ไหม <laughs> ไหน ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
มันธรรมดา มันเป็น NKR รถหัวการ์ตูนเล็กพวกนี้
เออของการ์ตูน
รถเล็กเอามาทำ ของมันหมดแล้วเนี่ย
มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยบางคนอะไร
แล้วของมัน
ของมัน
ตัดเสร็จเล็กมันเนื้อปะ อันนี้อะไร
บิดวะ บิดหา
อือหือ มีแต่ หนู บ้านล้างหนูทั้งคันเลย <laughs> คันนี้
มันไม่ได้ปิดเลยฝามันก็อยู่บนนู่น
ไม่ข้างบนมันเจาะหมดแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่ไอ้ฝาไอ้กองอะไรเนี่ย
ก็ไปทำตัวนี้เจ๊จะไปทำตัวนี้ก่อนใช่ไหม
อะไรนะ ไม่